กล้วยไข่ เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่นิยมรับประทานกันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ผลกล้วยจะป้อมเนื้อสีเหลืองไข่ มีรสหวาน และมีคุณค่าทางอาหารสูง มีโปรตีน 1.45 กรัม น้ำตาล 18.41 กรัม และมีน้ำถึง 70.66 กรัม นอกจากจะทานสุกได้แล้ว ยังสามารถทำเป็นกล้วยอบตากแห้ง ซึ่งเก็บเอาไว้ได้นาน และยังออกจำหน่ายให้ร้านค้าได้อีกด้วย กล้วยไข่ เจริญเติบโตได้ด้วยดินร่วน โปร่ง มีความอุดมสมบูรณ์ และระบายน้ำได้ดี พื้นที่ปลูกเป็นที่ราบ ลมไม่แรงจัด อากาศไม่ร้อนจัด หรือหนาวจัด อุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ในช่วง 20-25 องศาเซลเซียส วิธีปลูกก็คือ เตรียมแปลงปลูก ทั้งไถดะ ไถแปล เพื่อย่อยดินให้ร่วนโปร่ง และกำจัดวัชพืช ทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์ ขุดหลุมมีขนาดกว้าง 50 ยาว 50 ลึก 50 เซนติเมตร ให้ระยะระหว่างแถว 2 เมตร เมื่อขุดหลุมแล้วใส่ปุ๋ยคอก 1 ส่วน ผสมกับดิน 2 ส่วน ใส่ลงในหลุมปลูกให้ต่ำกว่าปากหลุมประมาณ 20 เซนติเมตร นำหน่อพันธุ์ที่ดีมาปลูก ยาวประมาณ 50-70 เซนติเมตร โคนหน่ออวบอ้วนสมบูรณ์ วางลงหลุมกึ่งกลาง แล้วกลบดินโดยรอบ และกดโคนต้นให้แน่น การปลูกโดยการหันหน่อด้านตรงข้ามรอยตัด จากต้นเดิมเข้าหากันเป็นคู่ จะทำให้เครือออกมาทางเครือเดียวกัน เพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยว ให้น้ำต้นกล้วยอย่างสม่ำเสมอ ควรมีระบบน้ำที่ดี มีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ อาจให้ตามร่องระหว่างแถว จะทำให้กล้วยมีคุณภาพน่ารับประทาน ใส่ปุ๋ยยูเรียต้นละ 2 กำมือ หลังจากแล้ว 1-2 เดือน หรือจะใช้สูตร 15 15 15 ก็ได้ กำจัดวัชพืช และพูนโคน แต่งหน่ออยู่เป็นประจำ ตัดแต่งใบแก่ ใบแห้ง หรือใบเป็นโรค ใบแคระแกลนออกไป กล้วยไข่ปลูกได้ 7-8 เดือน จะเริ่มออกปลี หลังจากนั้น 15 วัน ควรตัดปลีออก ให้ผลกล้วยเจริญเติบโตต่อไป หลังจากตัดปลีแล้ว 45-60 วัน กล้วยจะแก่เต็มที่ พร้อมทำการเก็บเกี่ยวได้ ตัดกล้วยทั้งเครือ แล้วแบ่งเป็นหวีหวี นำไปบ่ม กล้วยจะสุกภายใน 2 วัน ถ้าไม่บ่ม กล้วยจะค่อยๆสุกภายใน 7-10 วัน โดยการใส่เข่งหรือกระบุงกรุด้วยกระดาษให้รอบ การจำหน่าย พ่อค้าส่วนมากที่รับกล้วยไข่จากสวนไปขายให้พ่อค้าขายปลีกรายย่อย จะแบ่งคัดขนาดขายคือ กล้วยขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก ราคาจะแตกต่างกันออกไป ส่วนที่จำหน่ายรายใหญ่ก็คือ ส่งไปขายในกรุงเทพมหานคร ตลาดสี่มุมเมือง และจังหวัดใหญ่ๆทั่วประเทศ เคล็ดลับของการปลูกกล้วยไข่ให้ได้ผลผลิตที่ดีนั้น ต้องหมั่นดูแลเรื่องน้ำให้ดินมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอ